สวัสดีครับ อ่าผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคิด หลักสิบบนให้ชมนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน ที่เดินดี มาให้ชมนะครับ สิบบน ผมจะเริ่มคิดตั้งแต่งวดที่มันเข้านะครับ ตั้งแต่งวดสามตัวบนออกแปดหกเจ็ด ก็จะเอาแปดหกเจ็ดมาตั้งเลย แปด หกเจ็ดนะครับ เท่ากับ วิธีคิดก็คือเอาหลักสิบนะครับไปคูณสี่ หลักหน่วยไปคูณสอง หกสี่เท่ากับยี่สิบสี่นะครับเอาตัวหลังมาบวก เจ็ดสองสิบสี่นะครับ บวก บวกสี่นะครับ ตามด้วย บวกหนึ่งคงที่นะครับ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับเท่ากับ เก้า เพิ่มสองตัวเป็นศูนย์กับหนึ่งครับเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง ผลที่ออกก็คือเลขออกหกหนึ่งแปด นะครับหลักสิบบนเก้าศูนย์หนึ่งมาหลักสิบบนหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเอาหกหนึ่งแปดไปตั้งนะครับ นี่นะครับหกหนึ่งแปดไปตั้งใหม่หกหนึ่งแปด แล้วก็สิบบนคูณสี่หน่วยบนคูณสอง หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ แปดคูณสองเท่ากับสิบหก บวกหนึ่งคงที่เท่ากับสี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด ได้หนึ่งนะครับมาตั้ง วางไปอีกสองตัวเป็นหนึ่งสองสามนะครับ เลขที่ออกต่อจากหกหนึ่งแปดก็คือ เก้าหนึ่งเก้า อ่าหลักสิบบนนะครับคือเลขหนึ่งเนี่ยครับเก้าเข้าหลักสิบบน ไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เอาเก้าหนึ่งเก้าตัวนี้นะครับ มาตั้งใหม่ เก้าหนึ่งเก้า สิบบนคูณสี่หน่วยบนคูณสอง หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่เก้าสองสิบแปด บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับ แปดสี่บวกแปดสิบสองสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม เอาสามมาตั้งวางไปสองตำแหน่งเป็นสามสี่ห้านะครับ ต่อจากเก้าหนึ่งเก้านะครับเลขที่ออกต่อจากเก้าหนึ่งเก้าก็คือหกสี่สอง หลักสิบบนนะครับมาเลขสี่นี่ครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับหกสี่สองมาตั้งหก สี่ สอง บวกไอ้คูณสี่นะครับแล้วก็คูณสองหลักหน่วยคูณสองหลักสิบคูณสี่ สี่สี่เท่ากับสิบหก บวกสองสองเท่ากับสี่ บวกหนึ่งคงที่ หกบวกสี่เท่ากับสิบสิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งมาตั้งนะครับหนึ่งตัวหลัง หนึ่ง สองสามสามตัวนะครับเป็นสามตัวมาตัวหลักสิบบน เลขที่ออกต่อจากหกสี่สองก็คือศูนย์หนึ่งสองนะครับ ศูนย์ หนึ่งสอง สิบบน เข้านะครับก็คือเนี่ยครับสิบบนเลขหนึ่ง เป็นสูตรที่คิดง่ายครับเอาเอาแค่หลักสิบกับหลักหน่วยมาคิดนะครับ ต่อไปเอาศูนย์หนึ่งสองนะครับ ศูนย์หนึ่งสองมาตั้งอีกศูนย์หนึ่งสอง สิบคูณสี่หน่วยคูณสอง หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่สองคูณสอง เท่ากับสี่บวกหนึ่งคงที่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับ เก้าเพิ่มสองตำแหน่งก็เป็นศูนย์กับหนึ่งเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง เลขที่ออกต่อจากศูนย์หนึ่งสองก็คือหนึ่งเก้าหกนะครับ หนึ่งเก้าหก อ่าหลักสิบไหมครับเก้านี่ครับเก้า ผลลัพธ์ มานะครับ สิบบนเก้า ต่อไปก็เอาหนึ่งเก้าหกมาตั้งเหมือนเดิมหนึ่งเก้าหก เก้าไปคูณสี่ หกไปคูณสอง เก้าสี่สามสิบหก หกสองสิบสอง บวกหนึ่งคงที่ หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เพิ่มสองตัวศูนย์กับหนึ่งเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง เลขที่ออกต่อจากหนึ่งเก้าหกนะครับคือออก แปดศูนย์เจ็ด นะครับแปดศูนย์เจ็ดหลักสิบนะครับมา งวดที่แล้วนะครับเลขออกแปดศูนย์เจ็ด อันไหนที่มันเดินดีเขาก็จะเอามาครับแบบตัวชนบางทีมันก็ไม่มาเราวัดดวงไปเลยสูตรเดียว มาก็คือมาไม่มาก็คือไม่มานะครับไปว่ากันไปตามสูตร ต่อไปนะครับ งวด ที่จะออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเอาแปดศูนย์เจ็ดนะครับมาตั้ง แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ไปคูณสี่นะครับคงที่เจ็ดไปคูณสองนะครับคงที่ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์บวกเจ็ดสองสิบสี่นะครับ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าเพิ่มสองตำแหน่งเป็นหกกับเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด หลักสิบบนนะครับห้าหกเจ็ด สิบบนนะครับห้าหกเจ็ด ต่อไปนะครับ วิธีคิดหลัก หน่วยบนนะครับ หลักสิบเราได้แล้วหลักร้อยเราได้แล้วต่อไปหลักหลักหน่วยนะครับ ผัดหมี่โคราช เป็น แต่ก่อนผมขายผัดหมี่ผมก็เลยเอา เพื่อให้คนจำง่ายๆก็เลยเอาผัดหมี่โคราชนะครับก็ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวทุกวันนี้ไม่ได้ขายแล้วครับ เปลี่ยนเป็นขาย ลาบขายก้อยแทนละ ขายอาหารนะครับพวก แกงอ่อม อ่าหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน ผมก็จะเอาตั้งแต่งวดงวดที่มันเริ่มเดินมานะครับ ก็คือ ตั้งแต่งวดหกหนึ่งแปดนะครับเลขที่ออกสามตัวบนหกหนึ่งแปด อ่า หนึ่งนะครับหลักสิบไปคูณสองนะครับ คูณสอง อ่า หลักหน่วยตัวนี้ไปคูณสี่นะครับ หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง แปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสอง บวกนะครับบวกสี่คงที่ เท่ากับ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสี่อ่าเท่ากับแปด เพิ่มไปสองตัวเป็นเก้ากับศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับ เลขที่ออกคือเก้าหนึ่งเก้า นี่ครับหลักหน่วยมาเลขเก้านะครับนี่ครับ ต่อไป แบตมันเริ่มอ่อนแล้วครับมันก็เลยแสงมันก็เลยไม่ค่อยมี ขนาดเปิดไฟแล้ว แบตโทรศัพท์อ่อน ต่อไปเป็นเก้าหนึ่งเก้ามาตั้งครับ เก้าหนึ่งเก้า อ่าไปอย่างรวดเร็วนะครับ หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง เก้าสี่เท่ากับสามสิบหก บวกสี่คงที่ หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสองนะครับ สองตั้งวางไปสองตัวสามสี่ เลขที่ออกต่อจากเก้าหนึ่งเก้านะครับ ก็คือหกสี่สอง นี่ครับหกสี่สองหลักหน่วยมาเลขสองนะครับเนี่ย โอเค ต่อไปก็เอาหกสี่สองตั้ง ตัวนี้ครับมาตั้งตรงนี้ อ่าหลักสิบก็คือเลขสี่ไปคูณสองหลักหน่วยคือเลขสองไปคูณสี่นะครับ สี่สองเป็นแปด สองก็สี่เป็นแปด อ่าบวกสี่คงที่นะครับ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบนะครับศูนย์ ได้ศูนย์นะครับตัวหลัง เป็นศูนย์หนึ่งสอง เลขที่ออกต่อจากหกสี่สองนะครับก็คือศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยนะครับก็คือเลขสองนะครับแต่แต่งวดนี้มาครบเลย ต่อไปก็เอาศูนย์หนึ่งสองครับมาตั้ง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง หลักสิบคูณสองหลักหน่วยคูณสี่ หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง สองคูณสี่เท่ากับแปด บวกสี่คงที่ สองบวกแปด เท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ได้สี่เพิ่มสองตัวเป็นห้ากับหก อ่าต่อจากศูนย์หนึ่งสองก็คือเลขออกหนึ่งเก้าหกนะครับ หนึ่งเก้าหก หลักหน่วยครับมาเลขหก ต่อไป หนึ่งเก้าหกนะครับมาตั้งหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกนะครับมาตั้ง หลักสิบคูณสองหลักหน่วยคูณสี่ เท่ากับเก้าสองสิบแปด นะครับเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกสี่เท่ากับยี่สิบสี่นะครับตัวหลังเฉพาะตัวหลังมาบวกนะครับ แล้วก็บวกสี่คงที่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ต่อจากหนึ่งเก้าหกเลขก็คือออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับ แปดศูนย์เจ็ดหลักหน่วยก็มาเลขเจ็ดนะครับนี่ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็เอาแปดศูนย์เจ็ดตัวนี้มาตั้งใหม่ แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ไปคูณสอง เจ็ดไปคูณสี่ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ บวกเจ็ดคูณสี่เท่ากับยี่สิบแปด บวกสี่คงที่ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง อ่า ได้เลขสองครับสิบสองก็ใส่พอสองเพิ่มสองตัวสามกับสี่เป็นสองสามสี่ อ่าหลักหน่วยบนนะครับสองสามสี่ ทีนี้ผมจะจัดจับชุดให้นะครับ หลักหน่วยบนสอง สาม สี่ กับหลักสิบบนห้า หก เจ็ดนะครับ สรุปนะครับ สรุปบน สรุปบนนะครับ หลักสิบบนได้ห้า หก เจ็ด ร้อยบน ร้อยบนร้อยบนเมื่อวานนี้ได้ สอง สาม สี่นะครับ สิบบน สิบบนได้ สิบบนได้ห้า หก เจ็ดนะครับ ต่อไปหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนได้สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้เราทำการประกบนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่นะครับ ประกบ นี่นะครับสิบประกบหน่วย ตัวแรกห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่อ่า ตัวที่สองนะครับหก สอง หก สาม หก สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ ตัวที่สามนะครับเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าตัวไหนมันเด่นนะครับเราก็บวกแต้มดูก่อนแต้มอะไรเด่น หลักร้อยแล้วแต่ตามชอบนะครับว่าจะเอาสองเอาสามเอาสี่ไปใส่ จับไปจับหรือว่าจะเอาไปจับชนกับอาจารย์อื่นก็ได้ครับสอง สาม สี่ไปจับหลักร้อยมานะครับ ทีนี้ผมจะดูว่าตัวไหนมันเด่นนะครับภายในเก้าชุดนี้ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ห้าบวกสามเท่ากับแปด ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า หกบวกสองเท่ากับแปด หกบวกสามเท่ากับเก้า หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง เรามาดูเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดมีไหม มีมีกี่ตัวมีตัวเดียวนะครับ แต้มแปดมีกี่ตัว หนึ่งตัวสองตัวแต้มเก้ามีกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัว อ่าเก้ามีสามเลยครับศูนย์ล่ะศูนย์มีหนึ่งตัวสองตัวสรุปนะครับชุดเด่นก็เป็นแต้มเก้านะครับก็คือมี ห้าสี่ หกสาม เจ็ดสองนะครับแต้มเก้านะครับเพราะว่ามันมันบวกแต้มแล้วได้มันได้ชนเลขเก้านะครับแต้ม อ่าชนเก้าแต้มเก้ามากที่สุดนะครับ ชุดเด่น เจ็ดสอง หกสาม ห้าสี่ นะครับเจ็ดสองหกสามห้าสี่เป็นชุดเด่นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ไว้โอกาสหน้างวดใหม่ค่อยมา พบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับถูกสามตัว ถูกหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ